สวัสดีนักเรียนป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แต่ยังอยู่ในเรื่องของการหารสั้นเหมือนเดิม แต่วันนี้จะเป็นการหารสั้นที่ไม่ลงตัวนะคะ ก็คือการหารสั้นที่มีเศษนั่นเองค่ะ มีวิธีการหารอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ การหารสั้นสิ่งแรกที่นักเรียนต้องเขียนก็คือเครื่องหมายหารสั้นก่อนนะคะ ข้อนี้นะคะ 719,095 หารด้วย 8 เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหารคือ 8 8 จะต้องอยู่นอกเครื่องหมายหารนะคะ และ 719,095 จะอยู่ในเครื่องหมายหารนะคะ มาเริ่มหารกันเลยนะคะการหารเราจะหารตั้งแต่ตัวที่อยู่ข้างหน้าไปหาตัวที่อยู่ข้างหลังนะคะ เริ่มก่อนที่ 7 นะคะ 8 หารอะไร ได้ 7 เราก็ดูว่า 8 เนี่ยท่องสกุลแม่ 8 เลยนะคะ วิธีการ 8 คูณ 0 ได้ 0 8 คูณ 1 ได้ 8 เพราะฉะนั้น 8 หาร 7 ไม่ได้ เพราะไม่มีแม่ 8 อะไรที่คูณตัวใดแล้วได้เท่ากับ 8 เลย เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 0 ไปนะคะ 8 คูณ 0 ได้ 0 7 ลบกับ 0 เหลือ 7 จริงไหมคะใส่ไปนะคะ ข้างบน 7 ของเราที่เหลือเมื่อกี้ เอาไปรวมกับหลักต่อไปจะเป็น 71 เราก็ทำต่อไปนะคะ ก็คือท่องสกุลแม่ 8 ต่อ 8 อะไรใกล้ 71 ที่สุด แต่ไม่เกิน 71 8 อะไร 8 8 64 8 9 72 ซึ่ง 8 9 มันเกินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องย้อนมาเป็น 8 8 64 71 ลบกับ 64 ที่เราได้ ก็จะเหลือ 7 จริงไหมคะใส่ไว้นะคะ ใส่ไว้ที่หน้าตัวที่เราจะหารตัวต่อไปนะคะ จาก 9 ของเรารวมกับ 7 ก็จะเป็น 79 8 คูณอะไรใกล้ 79 ที่สุด 8 9 72 จริงไหมคะ 79 ของเราลบ 72 เหลือ 7 เอา 7 มาใส่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ 7 ของเรามารวมกับ 0 ก็จะเป็น 70 8อะไรใกล้70สุด8 8 64 70ลบ64เหลือ เท่าไหร่คะเหลือ6นะคะเอา6มาใส่นะคะ69แล้วต่อไป8อะไรใกล้69ที่สุดแต่ไม่เกิน69ก็ยังเป็น8 8 64อยู่69ของเราลบกับ64เมื่อสักครู่นี้ก็จะเหลือ5เอา5มาใส่ข้างหน้าจริงไหมคะ5ของเราก็จะเป็น55แล้ว8อะไรใกล้55สุดแต่ไม่เกิน55ก็คือ8 6 48 55ของเราลบ48เหลือเท่าไหร่คะเหลือ7ใช่ไหมคะสิ่งที่เหลือนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเศษนะคะข้อนี้ก็เลยตอบ 89,886 เศษ7นะคะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะต่อไปจะเป็นการตรวจคำตอบนะคะเขียนเลยตรวจคำตอบ คำตอบของเราคือเท่าไหร่คะ 89,886 วิธีการตรวจคำตอบนะคะให้นักเรียนเอาผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้นะคะ มาคูณด้วยตัวหารก็คือคูณด้วย8ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยแล้วบวกด้วยเศษค่ะ จะต้องเท่ากับตัวตั้งนะคะถ้าไม่เท่ากับตัวตั้งแสดงว่านักเรียนหารผิดนะคะนักเรียนจะต้องหารใหม่นะคะมาดูกันว่าข้อนี้เราเท่ากับตัวตั้งไหมนะคะ8 6 48ใส่8ทด4 8 8 64ทดอีก4เป็น68ใส่8ทด6จริงไหมคะ8 8 64ทดอีก6ก็เป็น70ใส่0ทด7 8 9 72ทดอีก7เป็น79ใส่9ทดอีก7นะคะ8 8 64ทดอีก7เป็น71ได้ผลลัพธ์มาแล้วนะคะขั้นต่อไปเราก็มาบวกเศษก็คือบวก7นะคะ8บวก7ได้เท่าไหร่15ใช่ไหมคะ15เราก็ใส่5ไว้ตรงท้ายแล้วเราก็ทด1ที่ตัวหน้าไม่มีอะไรให้เราบวกแล้วทด1ก็จะกลายเป็น9ส่วนตัวอื่นก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะคะเพราะไม่มีหลักให้เราบวกแล้วข้อนี้ถูกต้องไหมคะ ตรงกันนะคะถูกต้องเพราะฉะนั้นก็ตอบได้เลยค่ะ 9,886 เศษ 7 เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ ข้อนี้นะคะ ไม่ยากนะคะสำหรับการหารสั้นที่ไม่ลงตัวมีเศษนะคะ นักเรียนสามารถเปิดดูย้อนหลังได้นะคะ